คอนเต้ยืนยันควิชาแจ้งขอย้ายทีมเปเชเต็งคว้าไปร่วมทีมอันโตนิโอคอนเต้นะครับกุนซือของนาโปลียืนยันว่าควิชาคาวาลัสเคเลียแจ้งขอย้ายออกจากทีมในตลาดเดือนมกราคมนี้เลยนะครับโดยแนวรุกทีมชาติจอร์เจียครับแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในฤดูกาลที่พานาโปลีคว้าแชมป์เซเรียอาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ต่อด้วยการสร้างชื่อในยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่พาจอร์เจียเข้าไปถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแม้ฤดูกาลนี้นะครับภายใต้การคุมทีมของคอนเต้เจ้าตัวไม่ได้ฟอร์มเปรี้ยงปร้างเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ยังสามารถทำได้ไปถึง ห้า ประตูกับอีกสามแอสซิสต์จากการลงสนาม สิบเจ็ด เกมลีกในฤดูกาลนี้โดยคอนเต้ยืนยันว่าควิซ่าคาวาลัสเคเลียแจ้งขอย้ายทีมจริงผมได้พูดคุยกับควิชาและเขายืนยันแผนที่จะย้ายออกจากสโมสรในทันทีผมพยายามโน้มน้าวให้ควิชาอยู่ต่อแต่เขาตัดสินใจแล้วที่จะย้ายออกไปและเริ่มต้นฉากใหม่กับชีวิตของเขาสโมสรและเอเย่นของเขากำลังหาทางออกในตอนนี้ผมไม่สามารถรั้งควาล่าได้ถ้าเขาไม่ต้องการอยู่กับเราต่อโดยควิชานะครับตกเป็นข่าวกับทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ลิเวอร์พูลและก็ตามรายงานสื่อชั้นนำกลายเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับที่กำลังจะได้นักเตะไปร่วมทีมด้วยค่าตัวราวประมาณ แปดสิบ ล้านยูโรและสามารถตกลงสัญญาส่วนตัวกับนักเตะได้แล้วในตอนนี้นั่นเองนะครับและคุณผู้ชมนะครับฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับและชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยและก่อนจะจากไปขอฝากเว็บไซต์บอลเดี่ยวด้วยนะครับดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ